ค่ะวันนี้พี่สาก็จะมาบอกเทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะไปที่ห้องไลน์นะคะวันนี้พี่สาจะมาบอกวิธีการ ปักหมุดห้องไลน์คอของเรานะคะเรากดไปที่ห้องไลน์คอของเรานะคะ วันนี้เอาเป็นห้อง Lucky Boom ของพี่สาเนาะปักหมุดก็จะเป็นตัวปักหมุดเห็นไหมคะเรากดแช่ไว้นะคะกดแช่ไว้นะคะเห็นคำว่าเลิกปักหมุดไหมคะ กดตรงนี้นะคะ โอเคไหมคะ แต่นี่ของพี่สาค่ะปักหมุดแล้วเราไปเลิกปักหมุดใช่ไหมคะเรา มันก็จะเลื่อนลงข้างล่างเลยนะคะแต่นี้ถ้าเราอยากจะปักหมุดอีกเนาะเรากดแช่ไว้ที่ห้องไลน์คอของเรานี่เลยนะคะแล้วเราเห็นไหมคะคำว่าปักหมุดค่ะ กดไปเลยนะคะ ตอนนี้ข่าวสารมันก็จะกระเด้งขึ้นมาหาเราแล้วนะคะตะกี้นี้ เราเลิกปักหมุดมันก็จะลงไปข้างล่างตอนนี้เราปักหมุดใหม่มันก็จะขึ้นมานะคะแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เราก็จะไม่พลาดข่าวสารโอเคไหมคะตอนนี้ เราประชุมเราก็จะมีเสียงติ้งต่องติ้งต่องรบกวนใช่ไหมคะเรามาปิดเสียงห้องไลน์คอกันนะคะเห็น3ขีดข้างบนไหมคะกดไปที่3ขีดข้างบนนะคะเห็นรูปลำโพงไหมคะ นี่แหละค่ะเรากดตรงนี้นะคะกดปิดกดเปิดนะคะอันนี้คือเปิดนะคะอันนี้คือปิดนะคะมันก็จะเป็นรูปกระบะเสร็จแล้วนะคะวันนี้พี่สาก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆ2อย่างเลยนะคะการปักหมุดห้องไลน์คอแล้วก็การปิดเสียงนะคะเห็นกระบะไหมคะการปิดเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแค่นี้เองนะคะวิธีง่ายๆนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะไปทำกันด้วยนะคะบ๊ายบายวันนี้พี่สาแบ่งปันให้แค่นี้นะคะไปแล้วนะคะบ๊าย